สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ครูก็จะสอนวิธีการบันทึกข้อมูลทางบัญชีเกี่ยวกับระบบซื้อ ตามโจทย์กิจกรรมเสริมทักษะหน่วยที่ เจ็ด รายการค้าวันที่ สิบเก้า ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่ เอส วี ศูนย์ สอง จากบริษัท เอส วี จำกัด มีรายการสินค้าคือ DeskJet Printer จำนวน หก เครื่อง ราคาเครื่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เครื่องเล่น ดี วี ดี สอง เครื่อง ราคาเครื่องละ สามพัน บาท ไมโครโฟน สี่ เครื่อง ราคาเครื่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และลำโพง สี่ เครื่อง ราคาเครื่องละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เราไปดูวิธีการบันทึกบัญชีในโปรแกรม Smartbiz กันนะคะ ในหน้าต่างโปรแกรม Smartbiz เราเลือกทำรายการที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า เลือกเมนูซื้อสินค้าและบริการ ซื้อเชื่อนะคะ กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลื่อนไปตรงช่องเลขที่อ้างอิงนะคะ ได้รับเอกสารเลขที่ เอส วี ศูนย์ สอง วันที่ สิบเก้า หนึ่งหนึ่งหกสาม ผู้ขายคือบริษัท เอส วี เลื่อนไปตรงช่องรายการสินค้า กดจุดแล้ว Enter นะคะ เลือกสินค้ารายการแรกก็คือ DeskJet Printer เลื่อนมาตรงช่อง DeskJet Printer กด Enter เลือกนะคะ จำนวน หก เครื่อง กดโอเคค่ะ ราคาเครื่องละ หนึ่งพันห้าร้อย แก้ตัวเลขตรงนี้นะคะ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย เลื่อนไปบรรทัดที่สองนะคะ เครื่องเล่น ดี วี ดี กดจุดแล้ว Enter เลือกเครื่องเล่น ดี วี ดี มานะคะ จำนวน สอง เครื่อง ราคาเครื่องละ สามพัน บาท เลื่อนไปบรรทัดที่สาม ไมโครโฟนค่ะ จำนวน สี่ เครื่อง ราคาเครื่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และลำโพง ไปตรงบรรทัดที่สี่ค่ะ กดจุด Enter เลือกสินค้าคือลำโพงขึ้นมานะคะ ใส่จำนวน สี่ เครื่อง ราคาเครื่องละ หนึ่งพัน บาท เมื่อบันทึกรายการครบแล้วกด เอฟ สิบ นะคะ โปรแกรมก็จะไปลงบัญชีให้ที่สมุดรายวันซื้อเชื่อนะคะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยกด เอฟ สิบ นะคะ แล้วก็กด No ค่ะ แล้ว Escape ออกจากหน้าต่างนี้นะคะ